bl Love Story ภูมิใจนำเสนอ นิยายวายเรื่อง รักขังใจ นามปากกา ยังวาจิน พากย์เสียงโดย Free-feeling ตอนที่ ยี่สิบสอง ง้อ เนิร์ดดีดนิ้วไปที่หน้าผากของเทมเบาๆ หมั่นไส้กับความเจ้าเล่ห์ของเขา เทมยิ่งขยับร่างกายเข้าไปใกล้เนิร์ดให้มากขึ้นกว่าเดิมแล้วออดอ้อนเขาอย่างกับลูกแมว เนิร์ดเผลอยิ้มขำออกมา เพราะไม่เคยเห็นเทมเป็นแบบนี้มาก่อน ใครขอให้มึงช่วย มึงออกมาเองต่างหาก ก็ถ้าไม่ใช่เพราะผมห่วงคุณ ผมไม่ออกไปตากฝนแบบนั้นหรอก ผมยอมป่วยเองดีกว่า ให้คนของใจป่วย ไอ้เทม มึงพูดเชี่ยอะไรเนี่ย แล้วก็จี้หูชิบหาย เออ อยู่ก็ได้ เจ้าเล่ห์จริงๆ ทำไมถึงไม่ดูแลตัวเองบ้างปล่อยให้ป่วยได้ยังไง ก็กูรอให้มึงมาดูแลกูอยู่ไง น้ำเสียงหวานหูและสายตาหยาดเยิ้มนั้น คนที่ได้ยินถึงกับทนฟังต่อไปไม่ได้ เพราะเขินอายจนหน้าแดง เขารีบเข้าไปในครัวเพื่อทำอาหารให้กับเทม กลิ่นหอมของโจ๊กหมูสับลอยมาเตะจมูกคนที่นอนอยู่บนเตียง ร่างกายกำยำลุกขึ้นจากเตียง เดินมาตามกลิ่นหอมหวนเข้าไปในครัว เทมเห็นแผ่นหลังบางกำลังง่วนอยู่กับการทำโจ๊กอยู่ เขาจึงถือวิสาสะเข้าไปสวมกอดเนิร์ดจากทางด้านหลัง เพราะอดใจไม่ได้ ทำไมเขาถึงมองข้ามเนิร์ดไปได้ยังไงกัน เฮ้ยไอ้เทม มึงทำอะไรเนี่ย ปล่อยกูนะเว้ย อยู่นิ่งๆก่อนได้ไหม กูอยากกอดมึง ขอกอดมึงได้ไหมเนิร์ด แค่กอดยังไม่พอ เทมยังไถถูจมูกตนเองกับต้นคอขาวผ่องของเนิร์ด ชายหนุ่มขนลุกซู่และสะท้านไปทั้งตัว จนมือไม้อ่อนแทบถือทัพพีไม่ไหวแล้ว เทม มึงจะมากเกินไปแล้วนะ กูทำอาหารอยู่ ปล่อยก่อน เดี๋ยวโจ๊กก็ไหม้หรอก ไม่ว่าจะผ่านมากี่ปี กลิ่นตัวมึงก็ยังหอมเหมือนเดิม หอมจนกูแทบอดใจไม่ไหวแล้ว ไอ้เทม มึงป่วยจริงๆปะเนี่ย ถ้ามึงไม่หยุด กูจะกลับบ้านแล้วนะ เนิร์ดดุขึ้นเสียงดัง จนเทมต้องรีบหดแขนกลับมาแทบไม่ทัน ก่อนจะคลี่ยิ้มแห้งๆออกมา เนิร์ดชี้นิ้วไล่เทมให้กลับเข้าไปนั่งรอในห้อง สายตาอันดุดันและเด็ดขาด ทำให้เทมต้องยอมแพ้ เดินก้มหน้าเข้าไปรอด้านใน เมื่อเทมออกไป เนิร์ดก็เข่าแทบทรุด เพราะก็ห้ามใจตัวเองไม่ไหวเหมือนกัน เมื่อครู่ เขาเผลอเคลิบเคลิ้มไปกับการกระทำของเทมจริงๆ เพราะนานมากแล้ว ที่ทั้งสองห่างหายจากเรื่องแบบนั้นไป ถ้าเขาปล่อยให้เทมเอาแต่ใจอยู่อย่างนั้น ไฟที่มอดดับไป มันต้องติดขึ้นมาอีกครั้งแน่ๆ เพราะโดนน้ำมันอย่างเทมราดรถ อย่าเพิ่งใจอ่อนสิเนิร์ด มึงกำลังทดสอบมันอยู่นะ ไม่ใช่มันมาทดสอบมึง เนิร์ดตบหน้าตนเอง และจัดการกับอาหารตรงหน้าต่อ เมื่อโจ๊กได้ที่ เขาก็นำมันเข้าไปเสิร์ฟให้กับเทม เขานั่งทานอย่างสงบนิ่ง แต่ก็มีแอบปลายตาสายตาคมมองเนิร์ดเป็นระยะระยะ เนิร์ดนึกขึ้นได้ว่าเขามาที่นี่ยังไม่ได้อาบน้ำเลย จึงคิดจะออกไปหาซื้อเสื้อผ้ามาเปลี่ยน และจะแวะพักโรงแรมแถวนั้นด้วย แต่เทมรีบร้องห้าม เขาลุกขึ้นไปหยิบเสื้อผ้าของเนิร์ดที่เทมหยิบมาจากบ้านไว้ประมาณ สามสี่ ชุด ซึ่งเป็นตัวโปรดที่เนิร์ดชอบใส่ทั้งนั้น เขาดูแลมันอย่างดี เก็บเข้าตู้ไว้ที่คอนโดของเขา เพราะทนความคิดถึงเนิร์ดไม่ไหว จึงเอาเสื้อผ้าของเนิร์ดมาเก็บไว้ที่ห้องด้วย เนิร์ดอึ้งไป ไม่คิดว่าในห้องของเทมจะมีเสื้อผ้าเขาอยู่ นี่มึงไม่ได้แกล้งป่วยเพื่อที่จะหลอกกูไม่ให้เห็นอะไรแบบนี้ใช่ไหม มึงเป็นคนเช็ดตัวให้กู วัดไข้ให้กู เท่านี้ มึงก็น่าจะรู้แล้วไม่ใช่เหรอ ว่ากูแกล้งหรือไม่แกล้ง แต่ที่ในห้องกูมีเสื้อผ้ามึงอยู่ด้วย เพราะกูเอาตัวที่มึงชอบใส่มาไว้ที่ห้องกูเองแหละ กูก็ไม่คิดไม่ฝันหรอก ว่ามึงจะได้กลับมาใส่มันอีกครั้ง งั้นกูไปอาบน้ำก่อนแล้วกัน เหนียวตัวมาทั้งวันแล้ว เทมพยักหน้า และมองแผ่นหลังหนาของเนิร์ดเดินเข้าไปในห้องน้ำ พอเนิร์ดรับสายตา เทมก็พ่นลมหายใจออกมา นี่เป็นครั้งแรกเลย ที่เขารู้สึกตื่นเต้นได้ขนาดนี้ ส่วนทางด้านเนิร์ดก็กุมอกข้างซ้ายตนเอง รู้สึกตื่นเต้นไม่แพ้กัน ก่อนจะมองเสื้อผ้าของตนเอง กลิ่นมันยังคงหอมไม่เคยเปลี่ยนเลย ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าไอ้เทมมันจะเอาเสื้อผ้าของเรามาเก็บไว้ในห้องของมัน แล้วก็เป็นตัวโปรดของกูด้วย เมื่ออาบน้ำเสร็จ เนิร์ดก็ออกมาจากห้องน้ำ โดยที่สวมใส่เสื้อผ้าเรียบร้อยแล้ว เทมที่เห็นเนิร์ดกลับมาใส่ชุดนี้อีกครั้ง เขาถึงกับดีใจออกมาอย่างออกหน้าออกตา ไอ้เนิร์ด กูดีใจมากเลย ที่ได้เห็นมึงใส่ชุดนี้อีกครั้ง ขอบคุณนะ ที่มึงกลับมา พูดอะไรเยอะแยะ รีบไปอาบน้ำดิ พรุ่งนี้ต้องกลับไร่แต่เช้านะเว้ย เทมรีบเดินไปอาบน้ำเช่นกัน ส่วนเนิร์ดก็ไปนั่งผ่อนลมหายใจอยู่บนเตียงนุ่ม ภายในห้องของเทม มีบางอย่างเปลี่ยนไป มันไม่ได้ตกแต่งไปด้วยขวดบารันดีหรือโมเดลรถหรู แต่มันเต็มไปด้วยภาพของเนิร์ดที่เคยถ่ายไว้ด้วยกัน และนอกจากนั้น รูปคู่แต่งงานยังคงอยู่เหมือนเดิม แม้แต่แหวนก็ยังคงอยู่ครบทั้งสองวง เทมเปิดประตูออกมาเห็นเข้าพอดี เขาจึงรีบอธิบายว่าแหวนที่วางคู่อยู่ตรงนั้น เทมเพิ่งถอดออก เพราะกลัวว่าจะทำหล่นหายตอนที่เขาไม่สบาย ส่วนเนิร์ดถอดทิ้งเอาไว้ มันก็ไม่เคยหายไปไหน เทมยังวางไว้คู่กันอยู่กับรูปถ่าย รอเวลาที่เนิร์ดจะได้กลับมาสวมมันอีกครั้ง แต่เนิร์ดไม่คิดจะถามอะไรต่อ เขาแสดงอาการหาวออกมา ก่อนจะล้มตัวลงไปนอนบนเตียงนุ่มนิ่มของเทม ชายหนุ่มคลี่ยิ้มออกมา แล้วเดินไปหยิบหมอนกับผ้าห่ม ไปนอนที่โซฟา เนิร์ดเรียกให้เขามานอนบนเตียงด้วย เขาเป็นคนป่วย จะไปนอนโซฟาได้ยังไง เนิร์ดก็แค่แกล้งเขาไปแค่นั้นเอง แต่เทมก็ทำตัวสุภาพบุรุษ ไม่ทำตัวรุ่มร่ามกับเขา ยกเว้นเมื่อเช้า เพราะเขาอดใจไม่ไหวจริงๆ แต่ทั้งคู่ก็เอาแต่เถียงกันไปมาว่าตนเองจะเสียสละไปนอนบนโซฟาเอง เนิร์ดจึงโพล่งออกมาด้วยความรำคาญ ว่าให้ขึ้นมานอนเตียงเดียวกันซะเลย ถ้าแย่งกันอยู่แบบนี้ คงไม่ได้นอนกันพอดี เทมตอบรับอย่างไว และก้าวขึ้นไปบนเตียงข้างๆเนิร์ดทันที ขอบคุณนะครับ ที่อนุญาต พูดอะไร ห้องมึงนะ ไม่ใช่ห้องกู จะขออนุญาตทำไม แปลกคน ก็อะไรที่เป็นของกู มันก็คือของมึงด้วย พูดบ้าอะไรอีก กูจะนอนแล้ว พรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้านะเว้ย รีบๆนอน และห้ามข้ามเขตแดนมาด้วย ครับ ทั้งสองนอนเตียงเดียวกัน ซึ่งมีหมอนข้างคั่นกลางเอาไว้ แต่เมื่อตื่นเช้าขึ้นมา ทั้งเทมและเนิร์ดก็ต่างข้ามเขตแดนของกันและกัน มานอนกอดกันกลม พอรู้สึกตัวก็ต่างฝ่ายต่างเคอะเขิน แต่ยังคงเรียกสติตัวเองให้กลับมาทำหน้าที่ของตน ซึ่งเทมเป็นคนที่ตื่นก่อน เขาเข้าไปหยิบยาสีฟัน บีบใส่แปรงให้กับเนิร์ด ทุกอย่างที่เนิร์ดเคยทำในทุกๆเช้า กลับกลายเป็นเทมที่เริ่มทำให้กับเนิร์ด ขณะที่ขับรถ เทมก็ได้เอียงศีรษะถามคนข้างๆ ว่าเริ่มใจอ่อนให้เขาได้หรือยัง เนิร์ด หืม มึงเริ่มใจอ่อนให้พ่อของลูกหรือยังอะ เขาจีบมึงสุดฤทธิ์เลยนะเว้ย ไหนจะเจ็บตัว ทำอะไรที่ไม่เคยทำมาก่อน มีใจอ่อนให้เขาบ้างเหรอ ขึ้นชื่อว่าพ่อของลูก เขาคงทำเพราะอยากได้ลูกมั้ง ไม่ใช่อยากได้กู ใครบอก ก็อยากได้ทั้งแม่ทั้งลูกนั่นแหละ แต่แม่เขาไม่ใจอ่อนสักที ใจแข็งเป็นหินเลย แล้วไง มึงยอมแพ้แล้วเหรอ ไม่เว้ย ไม่มีทาง คุณแม่ลูกหนึ่ง เตรียมตัวเป็นคุณแม่ลูกสองได้เลย งานนี้เทมเอาจริง เนิร์ดหันหน้าหนีสายตาจริงจังของคนที่นั่งข้างๆ ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา ทั้งสองก็กลับมาถึงไร่เปล่งรัศมีโชติ โดยมีน้องไทม์ที่มาถึงก่อน และรีบวิ่งมาต้อนรับเทมกับเนิร์ด ที่ตอนนี้เขาติดปากเรียกเทมว่าป๊าป๊าไปแล้ว และความสัมพันธ์ของทั้งสองคนสนิทกันเรื่อยๆ น้องไทม์ก็เปิดใจให้เทมมากขึ้น ซึ่งมากกว่าเนิร์ดเสียอีก วันเกิดน้องไทม์คืนนี้จึงเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ เพราะใครกับพีมก็มาร่วมด้วย น้องไทม์เล่นกับน้องครามจนลืมพ่อแม่ตัวเองไปเลย เมื่อถึงเวลาให้ของขวัญ เทมก็นำของที่คิดว่าน้องไทม์จะชอบ นั่นก็คือชุดเลโก้ผีเสื้อ ซึ่งเหมือนกันกับของเนิร์ดเลย แต่เป็นผีเสื้อคนละแบบ และของที่เนิร์ดเตรียมจะเซอร์ไพรส์ลูกอีกอย่างเลยก็คือ เขาจะบอกว่าเทมคือพ่อแท้ๆของเขา ซึ่งเรื่องนี้เนิร์ดคิดมาดีแล้ว เขาอยากให้น้องไทม์มีความสุข และเทมก็ทำหน้าที่พ่อที่ดีมาโดยตลอด เขายินดีจะให้เทมเป็นพ่อของลูกต่อไป และไม่คิดที่จะกีดกัน น้องไทม์ครับ ค่ะมามี มีมีของอยากจะเซอร์ไพรส์น้องไทม์ด้วย อะไรเหรอครับ ป๊าป๊าตัวจริงของน้องไทม์ เนิร์ดกระซิบบอกลูกชายของตน ป๊าป๊าตัวจริง ตัวจริงที่เหมือนกับเพื่อนๆของน้องไทม์ใช่ไหมครับ และเหมือนของน้องครามด้วยหรือเปล่า เนิร์ดพยักหน้าเป็นคำตอบให้ลูกน้อย น้องไทม์ดีใจแววตาเป็นประกาย และเปี่ยมไปด้วยความสุข แต่เด็กน้อยก็มีข้อสงสัย เพราะเนิร์ดเคยบอกกับเขาว่า พ่อแท้ๆของน้องไทม์ตายไปแล้ว หมามีของเขาจะพาป๊าป๊ามาได้ยังไง เนิร์ดยิ้มแห้งออกมาเล็กน้อย และบอกกับลูกชายไปว่า ความจริงแล้วป๊าป๊าไม่ได้ตายหรอก เนิร์ดแค่เข้าใจผิด คำแค่ต่างนี้ ไม่รู้ว่าลูกชายจะเข้าใจหรือเปล่า แต่มันก็ถึงเวลาแล้วที่น้องไทม์จะได้รู้ว่าเทมเป็นพ่อแท้ๆของเขา น้องไทม์ครับ น้องไทม์ชอบพี่เทมไหมครับ ชอบครับ พี่เทมใจดี และเป็นป๊าป๊าให้น้องไทม์ได้ด้วย แถมยังเก่งอีกต่างหาก น้องไทม์ครับ มีขอโทษนะ ที่ไม่ได้บอกน้องไทม์ว่าความจริงแล้วป๊าป๊าของน้องไทม์ไม่ได้หายไปไหนเลย เขาอยู่กับน้องไทม์ตลอด น้องไทม์จะโกรธมีไหม ที่มีไม่ได้บอก ไม่โกรธครับ มามีคงมีเหตุผลของมามี ว่าแต่ไหนล่ะครับป๊าป๊าของน้องไทม์ ป๊าป๊าของน้องไทม์ก็ยืนย่างบาร์บีคิวอยู่นั่นไงครับ นั่นแหละป๊าป๊าตัวจริงเสียงจริงของลูก คนที่ทำให้น้องไทม์มานอนอยู่ในท้องมามีไง เนิร์ดชี้ไปที่คนตัวโตที่กำลังย่างบาร์บีคิวอยู่ท้ายงาน วันเกิดน้องไทม์ปีนี้จัดเลี้ยงฉลองพร้อมกับคนงานไปด้วย เนื่องจากที่ไร่ทำกำไรได้มากเกินเป้าที่ตั้งเอาไว้ จึงเลี้ยงฉลองให้หยุดงานสามวัน และปล่อยให้พนักงานดื่มกินกันอย่างเต็มที่ ซึ่งพวกเขาแยกโซนสำหรับเด็กๆกับผู้ใหญ่เอาไว้แล้ว หากพาเด็กๆเข้านอนเรียบร้อย ถึงทีของผู้ใหญ่ก็จะพากันมาดื่มกินต่อ โดยคุณยายพริ้มเพรากับคุณหญิงกิ่งแก้วจะเป็นคนดูแลหลานๆให้เอง ปล่อยให้ลูกๆของพวกเธอได้มีเวลาสนุกกัน เด็กน้อยมองหน้ามารดาสลับกับมองไปที่เทม ถึงจะไม่เข้าใจความหมายในคำพูดของมารดาเลย แต่คำที่เนิร์ดพึมพำออกมาว่าเขาคือคนที่ทำให้น้องทามมานอนอยู่ในท้องของหมามี ก็คือผู้ชายคนนั้น คนที่ทามเรียกว่าป๊าป๊ามาตลอด ก่อนจะวิ่งเข้าไปโผกอดเทมอย่างเต็มแรง จนเทมตั้งตัวแทบไม่ทัน ป๊าป๊า หืม ว่าไงครับน้องทาม วิ่งมากอดป๊าป๊าแรงเชียว หิวแล้วเหรอครับ เด็กน้อยส่ายหน้า ก่อนจะกอดขาเทมให้แน่นขึ้น จนเทมนึกแปลกใจ เมื่อมองไปที่เนิร์ด เขาก็ยังเห็นแค่รอยยิ้มบางๆของคนทางโน้น ซึ่งไม่รู้ว่ามันหมายความว่ายังไง ป๊าป๊า ครับลูก จะเอาอะไร ไหนบอกพ่อสิ ไม่ครับ เทมแค่อยากกอดป๊าป๊า มามีบอกน้องทามว่า ป๊าป๊าเทมเป็นพ่อตัวจริงของน้องทาม และเป็นคนที่ทำให้ทามไปนอนอยู่ในท้องของมามีนานเลย มามีบอกแบบนั้นเหรอครับ เด็กน้อยพยักหน้าหงึกหงึก ซึ่งเทมในตอนนี้มีแต่อาการเหม่อลอย ความพยายามของเขามันเป็นผลสำเร็จแล้ว ในที่สุดเนิร์ดก็ใจอ่อน ยอมบอกกับลูกว่าเทมคือพ่อแท้ๆของน้องทาม หัวใจของชายหนุ่มมันพองโตอย่างบอกไม่ถูก ไอ้เทม มึงเหม่ออะไรเนี่ย บาร์บีคิวจะไหม้แล้ว ไอ้เทม ไอ้เชน กูฝากย่างต่อหน่อยนะ กูจะไปคุยกับเนิร์ด น้องทาม อยู่เล่นกับน้องครามไปก่อนนะครับ ป๊าขอไปง้อมามีก่อน เดี๋ยวเอาของขวัญอีกชิ้นมาให้ น้องทามเกาศีรษะไปมา แต่ก็เลิกสนใจ และหันไปมองเจ้าบาร์บีคิวที่ย่างอยู่บนเตาแทน เทมวิ่งตามเนิร์ดออกมาห่างจากผู้คน แล้วเขาก็คว้าข้อมือหนารั้งเอาไว้ แววตาส่องประกายไปด้วยความหวังและดีใจ เนิร์ด มีอะไรเหรอ ขอบคุณนะ ที่มึงให้โอกาสกูอีกครั้ง เทมสวมกอดเนิร์ด และกอดให้แน่นที่สุด เท่าที่จะแน่นได้ คนที่โดนกอด รีบดันเทมออกจากร่างกายตนเองทันที สีหน้าของเนิร์ดดูเรียบนิ่ง และบอกว่าที่เขาบอกน้องทามไปแบบนั้น เพราะอยากเห็นน้องทามมีความสุขก็เท่านั้นเอง จากนั้นเนิร์ดก็หนีออกไปนั่งรวมกลุ่มกับคนงาน เทมเดินหันหลังกลับไปที่เวทีเล็กๆ เขาหยิบกีตาร์ที่แอบเตรียมมาเฉพาะการนี้ และเริ่มเล่นดนตรีร้องเพลงง้อเนิร์ด วันนี้จะเป็นวันชี้ชะตาว่าเขาจะได้ไปต่อ หรือไม่ หรือเป็นได้แค่พ่อของลูกเท่านั้น เสียงเพลงฉบับปรับปรุงร้องขึ้น เทมตั้งใจร้องเพลงนี้เพื่อง้อเนิร์ดโดยเฉพาะ เขากะจะใช้วันเกิดของน้องไทม์ขอเนิร์ดเริ่มต้นใหม่กับอดีตภรรยาอีกครั้ง เนิร์ดอายจนหน้าแดงระเรื่อ สายตาของเทมจ้องมองไปที่เนิร์ดเพียงคนเดียว ก่อนจะกล่าวคำพูดกับคนที่นั่งอยู่ในกลุ่มคนงาน คุณเนิร์ด ให้อภัยผมได้ไหมครับ ขอโอกาสให้ผู้ชายคนนี้ รักคุณอีกสักครั้งได้ไหม ไอ้เนิร์ด กูไม่เคยได้ยินเทมมันร้องเพลงเลยว่ะ นี่ครั้งแรกเลยนะ เอาไง จะยอมให้โอกาสมันหรือเปล่า ทอยถามเพื่อนหนุ่มขึ้น เนิร์ดเอาแต่ก้มหน้าหลบสายตาคมของเทมและของเพื่อน เทมเห็นเนิร์ดไม่มีปฏิกิริยาอะไร จึงหันไปขอกำลังเสริมจากลูกชายตัวแสบ แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือน้องไทม์บอกให้เขาช่วยตัวเอง น้องไทม์ช่วยป๊าป๊าง้อมีเนิร์ดหน่อยสิ ถ้าง้อมีเนิร์ดไม่สำเร็จ น้องไทม์จะไม่ได้ของขวัญอีกชิ้นนะ ต้องรอนานเลยแหละ ไม่เป็นไรครับ ไทม์รอได้ คุณยายพิมพ์เคยพูดกับน้องไทม์ว่า ถ้าเราทำผิด เราต้อง เออ อะไรนะอ้ออใช่ใช่ เรียนผูกก็ต้องเรียนแก้ ป๊าป๊าแก้เองนะครับ ไทม์แก้ให้ไม่ได้ น้องไทม์ให้ตายเถอะ ลูกแม่จริงๆนะเราเนี่ย <laughs> ไทม์หัวเราะคิกคัก แล้ววิ่งหนีไปทางอื่น ในเมื่อขอตัวช่วยไม่ได้ เทมก็ต้องช่วยตัวเอง เขาเดินเข้าไปร้องเพลงใกล้ๆกับเนิร์ด ทุกถ้อยคำที่เรียงร้อยออกมา ล้วนมาจากหัวใจ และความรู้สึกของเขาจริงๆ ทุกคนขยับถอยให้เทมได้ทำหน้าที่ง้อเนิร์ดอย่างอัตโนมัติ เนิร์ดเหมือนโดนมนต์สะกดให้ยืนอยู่กับที่ ผู้ชายที่อยู่ตรงหน้า คือคนใจร้ายคนนั้น แต่ตอนนี้เขี้ยวเล็บทั้งหมดถูกถอดออกหมดสิ้นแล้ว เนิร์ด มึงพอจะให้โอกาสกูอีกครั้งได้ไหม กูไม่อยากเป็นแค่พ่อของลูก กูอยากเป็นของมึงด้วย และจะเป็นของมึงแค่คนเดียว มึงเอาจริงเหรอเทม แต่กูก้าวผ่านความกลัวกับอดีตไปไม่ได้ว่ะ กล่าวจบ เนิร์ดก็เดินหนีออกไปทันที ทุกอย่างจบลงแค่นั้น ไม่รู้ว่าต้องทำตัวยังไงในเวลานี้ เทมนิ่งไป หรือการง้อของเขา มันไม่สำเร็จอีกแล้ว แต่เขาก็ยังไม่ยอมแพ้ วันนี้เขาจะต้องถามเนิร์ดให้แน่ชัดให้ได้ ว่าเขาควรพอแค่นี้ แล้วปล่อยเนิร์ดกับลูกไป หรือยังสู้ต่อ ขอแค่ได้ยินคำตัดสินจากปากเนิร์ดอีกครั้ง เพราะเขาก็เริ่มสับสนแล้วเหมือนกัน ว่าต้องทำยังไงแล้ว เนิร์ดเหมือนจะเปิดโอกาส แต่พอเขาจะเข้าไป ประตูหัวใจก็ดันปิดซะงั้น ชายหนุ่มวิ่งตามแผ่นหลังหนาไป เพื่อรั้งเนิร์ดเอาไว้ เนิร์ด ที่มึงก้าวข้ามผ่านอดีตไปไม่ได้ เป็นเพราะมึงกลัวจริงๆหรอ หรือแค่หัวใจมึงไม่มีกูอยู่ในนั้นแล้ว ไม่มีแล้วใช่ไหม กูคงเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตมึงมากเลยสินะ เป็นแค่พ่อของลูกน่ะดีแล้ว กูไม่อยากเป็นบ้าเหมือนเมื่อก่อนวะ ขอโทษนะ ถ้ามึงต้องการแบบนั้น กูก็คงต้องเคารพการตัดสินใจของมึง กูแพ้แล้วจริงๆ ขอโทษเหมือนกัน ที่เข้ามาวุ่นวายกับชีวิตของมึงกับลูก ทั้งที่มึงไม่เคยต้องการเลย แต่กูก็ยังเสนอหน้ามาทุกๆวัน ขอโทษนะ ที่กูเป็นเรื่องแย่ๆในชีวิตของมึง